กาละแมร์ช็อกหมื่นออเดอร์ถูกยกเลิกแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกกระหน่ำยกเลิกออเดอร์ จากการไปไลฟ์สดกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดยกาละแมพิธีกรนักแสดงชื่อดังออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ถูกยกเลิกออเดอร์ไปกว่า หนึ่งหมื่น ออเดอร์แล้วกาละแมเผยว่า สอง วันแม่ขายได้ หกหมื่น กว่าออเดอร์ ตอนนี้แม่โดนยกเลิกหมื่นนิดๆ ที่กดยกเลิกโดยไม่จ่ายเงิน แล้วมันยังมีสินค้าที่ส่งไปแล้วเก็บปลายทาง อย่ากดยกเลิกนะคะ ขอวิงวอนนะคะ คือถ้าคุณไม่อยากได้ คุณอย่ากดนะ เพราะสินค้าเอาไปขายในไลฟ์ให้ราคาถูกมากๆ ถ้าถูกยกเลิกเยอะก็จะไม่ได้อะไรแล้ว สงสารทีมแพ็คที่เขาเหนื่อยมากๆ ไม่ต้องอยากเพิ่มตัวเลขที่มันรัน แล้วเห็นจอด้านล่างแล้วมันเกิดความสะใจ ตัวเลขนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ให้เขาได้รับรู้ยอดที่แท้จริงเถอะค่ะ จะขายได้มากได้น้อย แต่เขาไม่ต้องเจ็บตัว ล่าสุดด้านยิวฉัตรมงคล สามีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ออกมาชี้แจงดราม่านี้ว่า การยกเลิกออเดอร์เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่กดสั่งซื้อสินค้า ซึ่งแพลตฟอร์มเขาเป็นคนกำหนดให้ยกเลิกได้ เป็นสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมของเรา แต่ละแบรนด์การยกเลิกไม่เท่ากัน แล้วแต่สินค้า และดูจำนวนที่ไม่ยกเลิกด้วย และที่ผมอธิบายคือคำพูดนี้จากคนส่วนน้อยมากครับ แต่ผมต้องพูดเพื่อปกป้องคนที่ผมรัก และสนับสนุนพวกเราไม่ให้เขารู้สึกว่าเขาคิดผิด เรารักพวกคุณและขอบคุณมากๆครับ